สาม สอง หนึ่ง Happy Valentine Day คิดว่าผมจะพูดอะไรอย่างนั้นหรือไง ดูชื่อคลิปข้างล่างก็รู้ดีนะว่าสำหรับผมเทศกาลที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศความรักแบบนี้มัน น่ารำคาญ เอาละ ไอ้พวกคนมีคู่ทั้งหลาย ที่กำลังมีความสุขในวันแห่งความรักแต่ดันหลงมาเจอคลิปนี้ ความรักมันไม่ได้มีแต่ด้านที่สมหวังมีความสุขหรอกนะ บางคู่รักกันแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ไม่อาจจะอยู่ร่วมกันได้ เหรียญมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียว ตอนจบของละครก็ไม่ได้มีแค่ happy ending และคลิปนี้ชายไร้คู่ขี้ฉาคนนี้ ขอนำเสนอ เรื่องราวอันแสนเศร้าของเหล่าคู่รักในโลกอนิเมะ รับรองว่าเรื่องราวของพวกเขาจะสร้างความสลดรับวันวาเลนไทน์นี้ได้อย่างแน่นอน ปะ อย่ามัวชักช้าเสียเวลาเลยดีกว่า เรามาเริ่มประเดิมกันที่คู่แรก กับคู่ที่หนึ่ง กัสและแคสกา แห่งเรื่อง berserk เรื่องราวของกัสและแคสกาจาก berserk ยังคงเป็นตำนานรักที่น่าเศร้า ชีวิตของทั้งคู่นั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมาย ชีวิตของกัสก่อนที่จะพบกับแคสกา เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เลวร้าย ก่อนที่เขา จะมาเจอกับกรีฟีสผู้นำกองพันเหยี่ยว ชักชวนให้เข้าร่วมกองทัพ และร่วมกันสร้างชื่อเสียงเรื่อยมา อย่างไรก็ตาม มีเพียงคนหนึ่งที่ไม่เคยพอใจตัวกัส ที่มาทีหลัง แต่กลับได้ดิบได้ดีกว่าเพื่อน นั่นก็คือแคสกาที่เป็นรองแม่ทัพ และเป็นผู้หญิงคนเดียวในกองทัพ ทั้งคู่มักมีปากมีเสียงกันบ่อยครั้ง แต่ส่วนใหญ่กัสจะทำตัวเป็นพวกหูทวนลมซะมากกว่า วันหนึ่งทั้งคู่ ตกอยู่ในหลุมพรางกับดักของศัตรูจนหลงป่า ในตอนนั้นแคสกาเปิดใจว่าเธอนั้นแอบชอบกรีฟีสมาตลอด และพยายามฝึกฝนฝีมือเรื่อยมา เพื่อให้กรีฟีสหันมามองตนเองสักครั้งหนึ่ง แต่พอกัสมา เขาก็ดัน ไม่สนใจเธอเลย กลายเป็นว่าเธอดันไปหึงกัสที่เป็นผู้ชายซะงั้น อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ปรับความเข้าใจจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ ทั้งคู่ก็เริ่มจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้น และหลังจากการรบครั้งสุดท้ายกองพันเหยี่ยวมีความชอบอย่างใหญ่หลวง แต่กัสกลับตัดสินใจที่จะออกจากกองพันเหยี่ยว ซึ่งหลังจากนั้นกรีฟีสผู้นำกองพันและเพื่อนรักของเขาก็ดันทำผิดมหันต์ ดันไปมีสัมพันธ์สวาทกับเจ้าหญิงของกษัตริย์เข้า เพื่อหวังจะเป็นใหญ่อย่างรวดเร็วที่สุด แต่พอถูกจับได้ เขาถูกนำตัวไปทรมาน ส่วนกองพันเหยี่ยวที่เหลือถูกไล่ล่า มีเพียงแคสกาเท่านั้นที่คอยนำทัพ เมื่อกัสได้ข่าวก็กลับมาช่วย และในครั้งนี้ที่ทั้งคู่เจอกัน กัสกับแคสกาก็ได้กลายเป็นคู่รัก ทั้งสองคนบุกเข้าไปช่วยกรีฟิสออกมาได้ หากแต่กรีฟิสถูกทรมานหนักกลายเป็นคนพิกลพิการ สิ้นสภาพไปเรียบร้อย เมื่อตอนที่เขาสิ้นหวังจนคิดจะฆ่าตัวตาย เขาได้ไปเจอกับไข่เบเฮลิส ไข่จักรพรรดิ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนธรรมดาสามารถกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเทวทูตได้ และกรีฟิสคือคนที่มีคุณสมบัติในการจะเป็นเทวทูตคนที่ห้า และเขาตัดสินใจบูชายัญกองพันเหยี่ยวทุกคน ให้กลายเป็นเครื่องสังเวยแก่เหล่าปีศาจร้าย เพื่อแลกกับพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ และจากนั้นกองพันเหยี่ยวโดนสังหารหมู่ หลายคนกลายเป็นอาหารและเหยื่อของปีศาจร้าย มีเพียงกัสและแคสกาที่รอดพ้นจากนรกขุมนั้น แต่ทั้งคู่ก็บอบช้ำทั้งกายและใจ กัสเสียมือไปข้างหนึ่ง และยังทนโดนเห็นแคสกาโดนเทนตาเคิล และโดนกรีฟิสมันขืนใจ ในเรื่องส่วนนี้แม่งโคตรโหดเลยนะ ผมอ่านแล้วผมสลดเลย จนแคสกาถึงกับขั้นเสียสติแล้วก็กลายเป็นบ้าไปเลย ต่อมากัสได้กลายเป็นนักรบดำแห่งความแค้น ที่ออกตามล่าฆ่าสาวก และเหล่าเทวทูตทั้งหมด ในช่วงที่เขาออกตามล่าเหล่าเทวทูตและหาทางฟื้นความทรงจำของแคสกานั้น เขาทิ้งแคสกาให้เพื่อนเอาไว้ดูแล แต่ว่าแม้ว่าเขาจะดูแลแคสกาแค่ไหน นอกจากแคสกาจำเขาไม่ได้นั้น ยังออกอาการหวาดกลัวเขาด้วยซ้ำไป แต่กัสก็ไม่ได้เสียใจ เขาพร้อมจะปกป้องเธอเสมอ ในปัจจุบันนี้แม้ว่าแคสกาจะถูกฟื้นความทรงจำจากพวกเอลฟ์แล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาสักอย่างอยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชะตากรรมของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อไหร่อาจารย์เขียนต่อสักทีวะ เอาละ เรามาต่อนี่คู่ที่สอง โอมะชู และอิโนริ แห่งเรื่อง guilty crown ปฏิวัติหัตถ์ราชัน บางครั้งชีวิตคนเราเนี่ย อยู่ดีๆมันก็มักจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น มันจะมีสองทางเลือกอยู่เสมอ ว่าเราควรจะอยู่เฉยๆปล่อยให้เรื่องราวมันผ่านไป หรือจะเข้าไปเผชิญหน้าหามันเอง แน่นอนว่าถ้าหากคุณเลือกช้อยสองเนี่ย เตรียมเจอกับปัญหาที่วุ่นวายตามมาได้เลย มันอาจทำให้คุณหรือว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยต้องเดือดร้อน และหนึ่งในตัวอย่างคนที่เลือกข้อสองนั้น คือชูพระเอกจากเรื่อง guilty crown ครับ ทางเลือกนี้ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไป ทางเลือกของเขาที่ได้ไปช่วยเหลือผู้หญิงที่ชื่อว่าอิโนริเอาไว้ ผลจากการที่ชูได้เข้าไปช่วยนั้นทำให้ชีวิตเขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย เพราะว่าอิโนริเนี่ยเป็นสมาชิกขององค์กรก่อการร้ายผู้ฝังศพ และชูก็ได้รับพลังพิเศษ และกลายเป็นสมาชิกขององค์กรผู้ฝังศพเช่นกัน ถูกสั่งใช้งานซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกประณามจากสังคม ชีวิตของเจ้าชูของเราเนี่ยมันแบบเดี๋ยวสูงเดี๋ยวก็ต่ำ เหมือนจะเจริญแต่เดี๋ยวก็ drop ตอนแรกเขาเป็นผู้กล้าผู้กอบกู้บุกไปช่วยโนริได้อย่างหล่อ แต่ช่วงที่เป็นคนเนื้อหอมอยู่ดีๆอยู่ๆก็ตกต่ำแบบกูไม่กลับ เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงแรกก็คือช่วงที่เขาเสียฮาเละไป ฮาเละผู้หญิงที่เป็นคนไม่กี่คนที่ห่วงใยเขาเอาใจใส่เขาและรับตัวตนของเขาได้ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตาม และที่สำคัญเขาชอบเธอและเธอก็ชอบเขาด้วย ซึ่งหลังจากเขาเสียเธอไปเนี่ย เขาก็ตกต่ำลงอย่างน่าใจหายกลายเป็นเด็กเกรียนไปเลย คือหลังจากนั้นเขาก็โดนตบสั่งสอนโดนตัดแขน หมดสิ้นทั้งแรงกายแรงใจจนกระทั่งระลึกได้ว่า เฮ้ย ก็ยังมีคนนึงที่เป็นห่วงกูนี่หว่า ซึ่งนั่นก็คืออิโนรินางเอกของเรื่องนี้ผู้หญิงที่เขาไปช่วยไปตั้งแต่แรกนั่นเอง แต่ว่าไม่นานเนี่ยอิโนริก็โดนจับตัวไปอีก เขาก็เลยบุกน้ำลุยไฟไปช่วยเธอ ยอมเสียสละตนเองเพื่อโลกและมนุษยชาติ แต่อิโนริไม่ยอมให้ชูตาย เธอจึงสละตนเองแทนชูให้รอดตายได้ และเธอก็ได้จากไปกับเขาตลอดกาล มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าเหมือนคนแต่งแต่งมาให้เรื่องนี้ผู้ร้ายสมหวัง คือขนาดจะตายอ่ะบางคนยังตายมีความสุข มีพระเอกเนี่ย ต้องใช้ชีวิตต่ออย่างเดียวดาย เอาละคู่ต่อไปคู่ที่สาม คู่นี้จะเป็นคู่ที่ ดึงเอาปัญหาของคู่รักในโลกแห่งความจริงมาตีแผ่ให้ดีที่สุดเลยก็ได้มั้ง กับคู่ของทากากิและอาคาริ แห่งเรื่อง ไฟว์ เซนติเมตร per Second ยามซากุระร่วงโรย เป็นเรื่องราวความรักสามเศร้าเคล้าน้ำตาของหนุ่มสาวสามคนตั้งแต่เด็กจนโต เริ่มเรื่องจากทากากิเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ตกหลุมรักอาการิเข้าอย่างจัง เป็นความรักที่ทั้งยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ ทุกอย่างค่อยๆพัฒนาไปด้วยดี จนกระทั่งเมื่ออาการิต้องย้ายไปต่างจังหวัดตามครอบครัว ห่างไกลจากที่เดิมหลายกิโล กว่าเดินทางก็คงใช้เวลาหลายชั่วยามนัก แต่ถึงอย่างนั้น ความรักก็ไม่เคยสลายไป ทากิ พยายามอย่างมากเพื่อจะรักษามัน เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายต่อหลายปี ทากากิกลายเป็นนักเรียนมัธยมปลาย และได้เลิกติดต่ออากาลิมานานแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น รักแรกนี้ก็ไม่เคยหายไปจากใจของเขา เขาได้ย้ายมาเรียนที่ต่างจังหวัดและได้พบกับคานาเอะ เด็กสาวเพื่อนร่วมชั้นผู้มีความสามารถทางกีฬาโดดเด่น คานาเอะ เองก็ตกหลุมรักทากากิ ตั้งแต่แรกเห็นอย่างเต็มเปา แต่ก็ต้องหักห้ามใจไว้ เนื่องจากเขาไม่ได้สนใจตัวเธอในแง่นั้นเลยแม้แต่น้อย ทากากินั้นมักจะหมกมุ่นกับการพิมพ์ข้อความบางอย่างในโทรศัพท์มือถือ แต่ไม่ได้ส่งไปเสมอๆ ในบทสุดท้ายทากากิในวัยทำงาน ใช้ชีวิตอย่างเปลี่ยวเหงาและน่าเบื่อในเมืองใหญ่ ทุกวันผ่านไปอย่างไร้ความหมาย มีเพียงชื่ออากาลิเท่านั้น ที่ยิ่งชัดเจน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าใดก็ตาม แต่ในความเป็นจริงที่น่าเศร้า ก็คือสุดท้าย สำหรับอากาลินั้น ความรักและคำสัญญาในวัยเด็ก ก็เป็นแค่เรื่องของคำสัญญาในวัยเด็กเท่านั้น ความรัก มันก็เจือจางไปตามกาลเวลา มันก็เหมือนกับที่ชอบมีคนพูดบ่อยๆว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดอะไรทำนองนั้นหรอมั้ง โอเค ต่อไปก็คือ คู่ที่สี่ คู่นี้มันเป็นแพ็คคู่กัน โยโกะ และคามินะ และชิมอนกับเนีย สองคู่รักแห่งเรื่อง gurren lagann ซึ่งทั้งคู่ล้วนไม่สมหวังในความรัก โดยเฉพาะโยโกะ เอาเป็นว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่โลกใบหนึ่ง สองคู่หูคามินะและชิมอน ได้หนีออกมาจากหมู่บ้านใต้ดิน แล้วมายังบนผิวโลก พวกเขา ได้ไปรู้จักกับสาวผมแดงในหมู่บ้านใกล้กันที่ชื่อว่าโยโกะ ในขณะที่กำลังต่อสู้กับศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ ทั้งสามคนก็ได้กลายเป็นเพื่อนร่วมต่อสู้กับศัตรูมาโดยตลอด จนพัฒนากลายเป็นความรัก ตอนแรกชิมอนนั้นหลงรักโยโกะ แต่อนิจจาอนิจจัง โยโกะนั้นหลงรักคามินะ ชนิดว่าชิมอนเห็นโยโกะจูบคามินะต่อหน้าต่อตา ทำให้ชิมอนเกิดความมืดมนในจิตใจ เริ่มระหองระแหงกับคามินะ แต่ตอนหลังคามินะก็เสียชีวิตจากการต่อสู้กับศัตรู แน่นอน และดังนั้นเนี่ยโยโกะก็เหมือนจะเริ่มแปรผันมาชอบชิมอน แต่อย่างไรก็ตามช่วงเวลาเดียวกันนั้น ชิมอนกำลังเริ่มความสัมพันธ์รักครั้งใหม่กับสาวน้อยที่อายุเท่ากันที่ชื่อว่าเนีย หลายปีต่อมา ชิมอนกลายเป็นผู้กอบกู้ ส่วนโยโกะกลายเป็นเพียงครูบ้านนอก ทั้งคู่แยกห่างจากกัน แน่นอนว่าชิมอนมีความรักกับเนีย ทั้งคู่มีกำหนดที่แต่งงานกัน ทุกอย่างควรดำเนินไปได้ด้วยดี อนิจจาอนิจจังอีกรอบหนึ่ง คนแต่งแม่งเหมือนไม่อยากให้คู่นี้สมหวัง เลยจัดการแยกกันซะ ด้วยการทำให้เนียกลายเป็นทูตของฝ่ายศัตรูพระเอก ในตอนหลัง โยโกะได้กลับมาช่วยชิมอน ต่อมาชิมอนกับโยโกะและพรรคพวกก็ร่วมมือกันเดินทางไปช่วยเหลือเนีย ระหว่างนั้นโยโกะก็มีความรักครั้งใหม่กับเพื่อนเก่าอย่างคีตัน แต่อนิจจัง ในตอนท้ายเขาก็ตายอยู่ดี แต่การเสียสละตนเองเพื่อช่วยเหลือเพื่อนพ้อง โยโกะมันดูเป็นดวงกินกินผัวเหมือนกันนะ และหลังจากบุกน้ำลุยไฟเนี่ย ในที่สุดชิมอนและพรรคพวก ก็สามารถช่วยเหลือเนียกลับมายังโลกได้ ชิมอนกับเนีย ได้แต่งงานกันท่ามกลางเหล่ามิตรสหาย ในวันที่หวานชื่น หากแต่ตอนสวมแหวนแต่งงานนั้น เนียก็ได้กลายเป็นฝุ่น และหายไปต่อหน้าต่อตาเขา ชิมอนรู้ดีว่าในตอนนี้เนียไม่ได้มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้แล้ว และเขาก็ทำใจ และออกเดินทางต่อไปอย่างไร้จุดหมาย คู่สุดท้าย คู่นี้อาจจะเป็นคู่ที่เหมาะกับวันวาเลนไทน์สุดแล้วก็ได้ เพราะว่ามันเป็นวันแห่งความรักอะนะ คู่นี้ปัญหาเกิดขึ้นเพราะความรักเลย นิยามของคู่นี้ก็คือ รักมากเกินไป คงไม่มีใครไม่รู้จัก มาโคโตะ เซไค และโคโตโนฮะ แห่งเรื่อง school days ตำนานเรือสวยแห่งโลกอนิเมะ จริงๆทุกคนน่าจะรู้จักแหละ แต่ว่าเตือนไว้ก่อนแล้วกันว่าเนื้อหาต่อจากนี้อาจจะมีการสปอย เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมได้เห็นจากเรื่องนี้ก็คือ dark side ของความรักในช่วงวัยรุ่นเลย ความรักบางทีมันไม่ได้ใสๆอย่างที่เราเข้าใจกันสักนิด บางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์อนิเมะเรื่องนี้ก็ได้ อย่างเช่น แม่สื่อที่ชักนำให้คนสองคนมารักกัน ดันตกหลุมรักเขาซะเอง จนเกิดความรักซ้ำซ้อน คนโน้นแอบรักคนนี้ คนนี้ไปหลงรักคนนั้น สุดท้ายหากมีมากกว่าสองรัก มันก็ต้องเจอดีเข้าสักวัน ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งอ่ะ พูดถึงประเด็นที่อยากคุยสุดถึงเรื่องนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องตัวละครหลัก เอ่อ ไอมาโคโตะ พระเอกเรื่องนี้เนี่ย คือคนที่น่ามากคนหนึ่งเลยนะ มาโคโตะได้โคโตโนฮะเป็นแฟนแล้ว แต่ก็ยังจะไปเอาเซไคกับสาวๆอื่นๆมาเป็น sex friend ยามเหงาอีก ส่วนโคโตโนฮะ เป็นนางเอกที่โคตรจะน่าสงสาร เธออยากทอดกายให้คนรักของเธออย่างมาโคโตะ แต่เธอกลับไม่ได้โชคดีอย่างที่คิด เพราะเธอดันเสียความบริสุทธิ์ให้กับเพื่อนของมาโคโตะไปซะงั้น หมดการประสบการณ์ครั้งแรกที่เธออยากให้คนรักของเธอได้ไป ส่วนเซไค เอ่อ เธอก็คือคนคนหนึ่งที่พยายามต่อสู้แย่งชิงเพื่อความรักแหละ ถึงขั้นยอมโกหกว่าท้อง ส่วนท้องจริงไหมเนี่ย ประเด็นนี้ถูกพิสูจน์มาแล้วผ่านทักษะการผ่าตัดชั้นเลิศของโคโตโนฮะ โมเจนเดเละแล้วกันนะ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวของเธอต่อแล้วก็ไปดูตามคลิปเก่าๆได้แล้วกันนะ <laughs> มันน่าจะมีเหลือในช่องอยู่แหละ เอาละก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องราวของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่รักที่แสนเศร้าในโลกอนิเมะ ฮ่าเอาเหอะ ถึงแม้ว่าผมจะมานั่งบ่นเรื่องราวต่างๆมากมายเนี่ย แต่สุดท้ายผมก็เชื่อว่าคนเราทุกคนถ้า ถ้าไม่ใช่พระอะนะ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะโหยหาความรักกันหมดแหละ ไม่งั้นผมเองก็คงไม่มานั่งทำคลิปนี้ หรอกนะ เพราะว่าผมทำคลิปนี้ก็เพราะว่าผมอิจฉาคนมีคู่ ซึ่งผมอิจฉาก็แปลว่าผมอยากมีบ้างเขาเอง สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันสำคัญจริงๆก็คงจะเป็น ถ้า ผม ไม่ต้องผมก็ได้หรือว่าพวกคุณ พวกเรา ได้ความรักมาครอบครองแล้ว เราก็ควรจะใช้เวลานั้นดื่มด่ำกับความรักนั้นให้ได้นานที่สุด และรักษามันไว้ให้ดีที่สุด ย้ำอีกทีเหมือนคลิปที่แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกกับทุกคนในช่วงวันวาเลนไทน์ เอาละ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ซับ แชร์ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย